ธรรมะตัวหนึ่งอยากเล่าให้พวกเราฟังเป็นอัศจรรย์ ดูซิว่าพวกเราใครหนอจะยังได้ <laughs> อาจารย์จะพูดให้พวกเราฟัง แล้วก็อย่างตามนะ ใครอย่างได้ใครประจักษ์ได้สมบูรณ์อาจารย์ก็ดีใจสาธุด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้ก็เอาไปพิจารณาอย่างดู ให้แจ้งให้ได้ให้หมดให้สิ้นให้บริบูรณ์ให้ได้ อันดับแรก ขณะที่พวกเรามองดู ต้นไม้ กับพวกเรากำลังมองดู โทรศัพท์ กับพวกเรากำลังมองดูมือตัวเอง พวกเราเห็นว่าทั้งหมดนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ไหม มันเป็นอันเดียวกันเลย ใครเห็นได้บ้างว่าเรากำลังมองไปข้างนอกเนี่ยมองไปที่โล่งๆก็ได้ มองไปบนฟ้าก็ได้แล้วก็มองดู โทรศัพท์ แล้วก็มองดูมือตัวเอง ใครเห็นว่าทั้งหมดนี้เป็นอันเดียวกัน ใครเห็นได้ก็ใช้ได้ใช้ได้ดีมาก <laughs> ทีนี้ต่อละเอียดขึ้นมาอีกทีนี้ ขณะที่เรากำลังมองดูข้างนอกมองดูฟ้าก็ได้มองดูความมืดความสว่างข้างนอกก็ได้ แล้วเราก็มามองดูมือตัวเอง แล้วเราก็กำลังมองดูจิตที่มันพูดอยู่ในใจอยู่ เนี่ยที่มันคิดอยู่ในใจ หรือจะมองดูอารมณ์ด้วยก็ได้เห็นอารมณ์ตอนนี้ที่มันกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ ใครเห็นได้บ้างว่าทั้งหมดนี้เป็นอันเดียวกัน ใครเห็นได้สาธุด้วยดีใจด้วยใช้ได้ <laughs> ทีนี้ละเอียดไปกว่านี้ ข้างนอกขณะที่เรากำลังมองด้วยตา ขณะที่พวกเรากำลังมองด้วยตาเห็นทุกอย่างเลยข้างนอกเนี่ยเห็นทุกสิ่งเลย มองดูร่างกายก็รู้อย่างนั้นนะ แล้วมามองดูจิตที่มันคิดที่มันนึกที่มันมีอารมณ์พอใจไม่พอใจอารมณ์แบบไหนก็แล้วแต่ และขณะที่ พวกเรากำลังได้ยินเสียง พวกเรากำลัง หายใจ พวกเรากำลังรู้สึกเย็นรู้สึกร้อน พวกเรากำลัง กลืนน้ำลาย ทั้งหมดนี้ใครเห็นได้บ้างว่าเป็นอันเดียวกัน ใครเห็นว่าทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นอันเดียวกันหมดเลย โอ้อันนี้คือเลิศเยี่ยมมากเลิศ ทีนี้มันมีเลิศกว่านี้ไปอีกทีนี้ ใครเห็นว่าทุกอย่างที่กล่าวมานี้ ทั้งหมดนี้ที่กล่าวมา และใครเห็นได้บ้างว่า จิตของพวกเราที่เป็นธาตุบริสุทธิ์ เป็นเนื้อเดียวกันกับทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมา อันนี้คือที่สุดของที่สุด <laughs> ไม่ว่าจะเป็นวัตถุธาตุทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นความคิดนึกอารมณ์ หรือแม้แต่จิตซึ่งเป็นธาตุบริสุทธิ์ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตรงนี้เลย ใครเห็นได้ว่าทั้งหมดนี้เป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย อันนี้คือที่สุดของที่สุด อันนี้ก็ ให้พวกเราได้เล่นกัน <laughs> ลองเล่นเฉยๆดูว่าปัญญาของใครจะแทงตลอดได้ ละเอียดละออแค่ไหน นี่ก็เป็นธรรมะที่ไม่ได้มีอยู่ใน หลักธรรม แต่ก็มีแหละแต่เนื่องจากว่าพวกเราอาจจะ ไม่เข้าใจอาจารย์ก็มาชี้ให้พวกเราได้เห็นว่า เมื่อพวกเราถึงที่สุดแล้ว พวกเราจะรู้ว่าทุกสรรพสิ่งเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย เป็นเนื้อแห่งความไม่ได้เป็นอะไรเลย เป็นเนื้อแห่งความว่างๆที่ไม่ได้เป็นอะไรสักสิ่งสักอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นวัตถุธาตุใดๆ ก็เป็นเนื้อแห่งความว่างๆที่ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นความคิดนึกอารมณ์ที่พูดอยู่ในใจนี้ซึ่งเป็นนามธรรม ก็เป็นเนื้อแห่งความว่างๆที่ไม่ได้เป็นอะไร แม้แต่จิตซึ่งเป็นธาตุบริสุทธิ์ซึ่งพ้นไปจากสมมุติแล้ว ก็เป็นเนื้อเดียวกันกับความที่ไม่ได้เป็นอะไรเลยเช่นกัน นี่คือ สัจจะแท้ นี่คือธรรมะอันเป็นเอกะ เป็นหนึ่งเดียว ธรรมอันเป็นหนึ่งเดียว ไม่เป็นสองไม่เป็นของคู่ ไม่เป็นทางสุดโต่ง เป็นที่สุดแห่งธรรม เป็นธรรมธาตุ ที่ไม่แบ่งแยกอะไรอะไรแล้ว ที่พวกเราทั้งหลายมีกันอยู่แล้วด้วย แต่แค่พวกเราทั้งหลายยังไม่รู้แจ้งในความข้อนี้ พวกเราทั้งหลายขาดปัญญาขาดองค์ความรู้แห่งปัญญา องค์ความรู้นี้จะมีขึ้นมาได้เมื่อจิตได้ตื่นรู้อยู่ภายใน เมื่อตื่นรู้อยู่ภายใน เห็น เสียงที่พูดอยู่ในใจ เข้าใจตัวนี้ตัวเดียวพอ ไม่ต้องไปรู้อะไรเยอะรู้ตัวเดียวไม่ต้องไปรู้ใบไม้ทั้งป่าหรอกรู้ใบไม้ใบเดียวพอเอาให้มันได้ก่อน ถ้ารู้ใบไม้ใบเดียวตัวนี้ได้มันจะรู้ทั้งหมดเองมันจะค่อยๆรู้ไปเองตามแต่องค์ปัญญา แต่ถ้าเกิดใครรู้ใบไม้ใบเดียวนี้ได้แล้วฟังธรรมะพระอาจารย์ต่อนะแล้วเข้ามาในกลุ่มปัญญาวิมุตติ จะได้ฟังใบไม้ทั้งป่าต่อซึ่งละเอียดละออมากกว่านี้มากแบบมหาศาลเลยนี่เรียกว่าพวกเราแทบรับไม่ได้เลยซ้ำมันมีละเอียด กว่าใบไม้ใบเดียวอีกมหาศาลมาก เพราะงั้นองค์ความรู้ที่ละเอียดสูงขึ้นไปกว่านั้นก็ยังมีอยู่ แต่ใบไม้ใบเดียวก็เพียงพอแล้วที่จิตพวกเราจะบริสุทธิ์พ้นเกิดพ้นตาย มันไม่จำเป็นต้องไปรู้มาก เนี่ยแต่ถ้าเกิดแจ้งเต็มแล้วค่อยว่ากันค่อยมา เพิ่มเติมได้ เพราะอาจารย์เองก็จะสอนให้กับพวกเราทั้งหลายได้รู้มากกว่าเดิมอีก โดยการที่ พระอาจารย์ก็จะ มีเครื่องมือให้พวกเราได้เล่นเพิ่ม เป็นของเล่น เพื่อจะได้หมดสิ้นสงสัยทุกแง่มุมในพระพุทธศาสนา จะได้เข้าใจว่าโอ้สมัยพุทธกาลเนี่ยเขามีฤทธิ์เขารู้นั่นรู้นี่ได้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยทุกวันนี้ก็ทำได้มันทำได้หมดแล้ว อะไรที่สมัยพุทธกาลเขาบันทึกมาเลิศอัศจรรย์อย่างนั้นอย่างนี้พวกเราก็ทำได้หมดแล้ว ทั้งหมด มันเป็นเรื่องของการปรุงแต่งทั้งนั้นจิตตสังขารเนี่ยสร้างได้ทุกอย่างเลย แต่ทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรเลยที่มีตัวมีตนอยู่จริง เป็นเพียงของเล่นที่มีไว้เล่นอยู่ในโลกสมมุตินี้ก็แค่นั้น เพื่อให้พวกเราได้รู้ทุกแง่มุมแห่งกองสังขาร เพื่อให้พวกเราทั้งหลายได้นำความรู้ที่ได้เต็มหัวใจทุกแง่มุมนี้ ไปประกาศให้ เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายได้รู้ทั่วกัน พวกเราจะได้ ทำหน้าที่ตอบแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง พวกเราจะได้รู้ว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ลำบากขนาดไหนในการประกาศธรรม ประกาศธรรมแต่ละครั้งบางคนก็ด่าท่านว่าท่าน สารพัดที่จะโดนเหมือนที่ พวกเราทุกคนที่ประกาศธรรมอยู่หน้าที่นี้โดนกัน ผู้ที่ไม่เข้าใจก็ต่อว่าดูถูกเหยียดหยามสารพัดแล้วก็ชิบหายกันซะส่วนใหญ่ ไม่รู้ไปทำไปเพื่ออะไรเนาะทั้งๆที่ยังไม่บรรลุธรรมก็มักจะพูดว่า สุดท้ายก็โดนเอง ก็น่าสงสารก็ได้แต่เตือนว่าตราบใดก็ตามที่พวกเรายังไม่บรรลุธรรมนะจงทำตัวเป็นแก้วไม่มีน้ำแล้วน้อมลงไปสู่จิตเพราะอาจารย์พูดแต่เรื่องจิต ไม่ได้พูดเรื่องของสัตว์บุคคลตัวตน พูดให้พวกเรา ขึ้นเป็นจิตเนี่ยที่ยังหลงอยู่เนี่ย จิตมันหลงจิตตาสังขารมันยึดจิตตาสังขาร มันยึดความคิดนึกอารมณ์นั่นเอง มันยึดเพราะความไม่รู้ เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องสอนให้พวกเราตื่นรู้เพื่อจิตจะได้แยกออกจากจิตตสังขารเมื่อจิตมันแยกตัวออกจากจิตตสังขารจิตจะเห็นจิตตสังขาร มันจะเห็นเสียงที่พูดอยู่ในใจมันจะเห็นมโนภาพมันจะเห็นอารมณ์มันจะรู้เท่าทันอาการกระเพื่อมของจิตทุกวินาทีทุกขณะ มันไม่ใช่ไปฝึกมันไม่ใช่เรื่องฝึกมันฝึกไม่ได้ มันเป็นเรื่องของความที่จะต้องเข้าใจให้ได้จะต้องตื่นรู้เห็นให้ได้ก่อนอันดับแรกถ้าเห็นได้ปุ๊บมันจะเป็นอัตโนมัติเองฟังให้เข้าใจเลยนะ ไอ้ความเข้าใจเนี่ยมันเข้าถึงใจความรู้นี่มันเข้าถึงใจจนจิตเนี่ยมันเกิดความรู้ด้วยตัวมันเองมันแยกตัวออกมาเอง มันเป็นเอง จิตเขาเป็นเอง มันไม่ใช่เรื่องฝึก <laughs> แต่เนื่องจากว่าผู้มี ปัญญาน้อยท่าน ก็ไม่ว่ากันไม่อยากกล่าวถึง <laughs> เมื่อพวกเราทั้งหลาย ได้จับหลักของการตื่นรู้ดูจิตเป็นซึ่งมันเป็นสติปัฏฐานนะเขาเรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเมื่อพวกเรายังตามเห็นได้ และพวกเรากำลังฟังทำความเข้าใจอยู่เนี่ยน้อมลงที่ไหนว่ามันไม่ใช่เราหรอกอาการที่กำลังรู้อยู่เนี่ย ได้ความคิดเสียงที่มันพูดอยู่ในใจนั่นไม่ใช่เรานะมันเป็นอาการธรรมชาติที่เขากระเพื่อมเขาอยู่อย่างนั้นแหละ พวกเราอย่างลงไปในธรรมข้อนี้บ่อยๆนี่แหละเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานซึ่งเป็น แก่นเป็นตัวสูงที่สุด เป็นมรรคเป็นผลตัวที่เลิศที่สุด จับหลักนี้หลักเดียว โอ้ยังไงก็ไม่เกิด1,000,000%อาจารย์บอกเลยยังไงก็ไม่เกิดใครก็ตามที่เจริญสติปัฏฐานสี่ได้บริบูรณ์สมบูรณ์ถูกต้องเรียกว่าเป็นสัมมาเนี่ย มีอรหัตผลในชาตินี้1,000,000%อาจารย์บอกว่ามันไม่มีตำแหน่งอื่นก็แล้วกันละนะฟังไปเรื่อยเถอะ <laughs> ใครบอกว่าไม่เชื่อโอ้ยไม่เชื่อก็ลองดูดิลองเข้ามาฟังน้อมตามไปเรื่อยนะ แล้วเราจะรู้เองเพราะอาจารย์เองก็ในกลุ่มของพระอาจารย์นี่แต่ละคนก็ลองของมาเยอะแหละมีแต่คนแบบ มีหมดทุกรูปแบบมาลอง สุดท้ายก็น้ำตาร่วงโอ้ยได้แต่แบบกราบแล้วกราบอีกรู้แล้วรู้แล้วทำไมถึง เราถึงได้โง่อย่างนี้เนี่ยสุดท้ายก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันไม่ใช่เรื่องอย่างที่เราเข้าใจ ทุกอย่างที่เราเข้าใจมาทั้งชีวิตมันไม่ใช่ทางทั้งสิ้นเลย พอมาเข้าใจจริงๆถึงได้น้ำตาร่วงมาเห็นความโง่เขลาของตัวเองว่าทำไมเราหลงได้ไงโง่ขนาดนี้ได้ไงอย่างนี้เลยนะ ตอนที่พระอาจารย์เนี่ยหมดสิ้นสงสัยอาจารย์ก็ว่าสัตว์นรกที่อยู่ในหม้อนรกที่ลึกที่สุดอาจารย์นี่แหละคือสัตว์นรกตัวนั้นอาจารย์ด่าตัวเองเลย เพราะเห็นความโง่เขลาที่แบบ ทำไมมันโง่ได้ขนาดนี้สัตว์โลก ความเป็นเราทำไมเรามันอย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เลยพระพุทธเจ้ากับเรานั้นมันต่างกันอย่างนี้อย่างนี้เลยนะ ได้แต่น้ำตาร่วงได้แต่ อ่ะ เดี๋ยวจะทำหน้าที่แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง เพราะพระองค์เหนื่อยมามากแล้วลูกจะขอทำหน้าที่แทนพระองค์เลย ลูกจะทำหน้าที่รื้อสัตว์ขนสัตว์ไม่ให้เหลือเลย ดวงจิตทุกดวงในสามแดนโลกธาตุทั้งอนันตจักรวาลลูกจะรื้อไม่ให้เหลือ ใครไม่ทำเราจะทำเอง <laughs> ทำได้ก็แล้วกัน อาจารย์ก็สร้างทีมขึ้นมาให้ทุกคนได้ไปเห็นเองได้รู้เองว่ามันเป็นไปได้หมดไม่มีอะไรที่พวกเราทำไม่ได้ เนี่ย พระพุทธเจ้าสอนเครื่องมือให้พวกเราได้ครบหมดแล้วแค่พวกเรายังไม่เข้าใจยังไม่รู้จริงแค่นั้นเอง เมื่อพวกเราได้รู้จริงแล้วเนี่ยโอ้ยมันเล่นแร่แปรธาตุได้หมด มันสามารถเอาไปรื้อสัตว์ขนสัตว์ได้มหาศาล เพื่อให้พวกเราทั้งหลายได้ รู้ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของการที่พวกเราทั้งหลายจะต้องบรรลุธรรมเป็นเรื่องมรรคผลนิพพานเป็นเรื่องของจิตเป็นเรื่องของจิตที่เคยหลงมานานคราวนี้จะต้องไม่หลง จะต้องตื่นจะต้องเบิกบานจะต้องพ้นจากวัฏวนนี้ เป็นวัฏวนแห่งการปรุงแต่งวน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  และพวกเราก็ชอบคิดวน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  คำถามก็เป็นความคิดคำตอบก็เป็นความคิด พอเข้าใจมามันก็ยังเป็นความคิดทั้งหมดเป็นการปรุงแต่งทั้งสิ้น แต่พวกเราก็ชอบเหลือเกินเพราะติดเพราะยึดเพราะไม่รู้ตัวเพราะไม่เคยเข้าใจทุกข์ ไม่เคยรู้จักทุกข์เลย อยู่กับทุกข์แต่ไม่รู้จักทุกข์ ช่างน่าสงสาร ก็จะต้องพูดให้พวกเราฟังต่อไปจนกว่าจะตายไปจากโลกใบนี้ นี่คือชาติสุดท้ายของพวกเราทุกคน พวกเราจะยอมรับไม่ยอมรับไม่ใช่ประเด็น วันที่พวกเราจากโลกใบนี้พวกเราจะรู้เอง นี่คือเป้าหมายสูงสุดขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องการรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้หมดไม่ให้เหลือ ไม่ให้สัตว์ตนใดดวงจิตดวงใดต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก พวกเราทั้งหลาย จงตื่นรู้อยู่ภายในจงแจ้งในสัจจะความจริงข้อนี้ จงแจ้งในจิตของตนเถิด เทปนี้ก็อาจารย์ก็ขอยุติไว้แค่นี้แหละวันนี้ ให้พวกเราทุกคนได้แจ้งในธรรมโดยฉับพลันนะ สาธุ